คิดผิดคิดถูกเอาแต่ละครเก่ามารีรันทับทุกทางขายละครปดิวรัดา คู่เจมส์จิ เบลล่าไลฟ์ชวนดูหลังเรตติ้งเป็นแบบนี้ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวสำหรับอดีตคู่จิ้นจิรานีอย่างเบลล่ารานีและเจมส์จิรายุแต่เนื่องจากทางช่อง 3 หยิบเอาละครเรื่องดังในอดีตของทั้งคู่อย่างปดิวรัดากลับมาออกอากาศอีกครั้งเจมส์จิ เบลล่าเลยถือโอกาสนี้นัดแนะกันมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆกันซึ่งแม้จะมีโมเมนต์ dead air ให้เห็นอยู่บ้างเพราะไม่ได้พบได้คุยกันเลยแต่แฟนๆที่ติดตามไลฟ์สดครั้งนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเคมีของจิรานียังดีงามเหมือนเดิมเป๊ะและการไลฟ์สดคู่กันครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆถึงกับกรี๊ดแตกไปตามๆกันโดยช่อง 3 ได้นำเรื่องปดิวรัดามารีรันอีกครั้งซึ่งเนื้อเรื่องกำลังเริ่มดำเนินเรื่องและสามารถคว้าเรตติ้งไปได้ 3.4 ซึ่งถือว่าเป็นละครรีรันที่เรียกกระแสให้กับช่องอีกครั้งเรื่องย่อปดิวรัดาย้อนกลับไปพุทธศักราช 2502 บ้านบำรุงประชากิจประกอบด้วยผู้นำครอบครัวคือท่านเจ้าคุณบำรุงประชากิจและคุณหญิงเพ็ญแขมีบุตรสาว2คนคือปรารีบำรุงประชากิจและบุรณีบำรุงประชากิจสองสี่พี่น้องสาวสวยแห่งพระนครที่สโมสรเต้นรำสรันศิรเวชได้พาดวงสวัสดิ์เสริมสาครบุตรสาวคหบดีเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เพื่อนสาวข้างบ้านที่เติบโตมาด้วยกันมางานเต้นรำระหว่างเต้นรำบาราลีและดวงสวัสดิ์เกิดชนกันจนมีเสียงสรันกับพนิชชวาลาหนุ่มใหญ่แฟนของบาราลีจึงต้องเข้ามาห้ามระหว่างสองสาวก่อนจะแยกกันไปโดยไม่มีใครรู้ว่าชะตาชีวิตจะต้องเข้ามาข้องเกี่ยวกันอย่างไม่อาจเลี่ยงในไม่ช้าวันนั้นสรันเอ่ยปากขอแต่งงานกับดวงสวัสดิ์แต่ดวงสวัสดิ์จำต้องปฏิเสธเพราะเธอกำลังจะแต่งงานกับคุณชายนฤทธิ์คุณชายผู้สูงศักดิ์ทำให้สรันเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะแหวนมั่นที่เขานำมามั่นเธอได้มาจากเงินรางวัลนำจับที่เขาบุกเข้าต่อกรกับเสือพินออกมาชาวบ้านคุณหญิงเพ็ญแขเลี้ยงดูบุตรสาวทั้งสองมาด้วยความรักความเอาใจใส่ด้วยฐานะบริบูรณ์พูนสุขบารารีและบุรณีแทบไม่ต้องหยิบจับอะไรเพราะมีบริวารคอยดูแลบารารีนั้นเมื่อเรียนจบเธอก็ใช้เวลาสนุกสนานเพลิดเพลินกับการเข้างานสังคมส่วนบุรณีก็มุ่งมั่นอยากสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศและกลับมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยวิชาการบ้านการเรือนที่คุณหญิงเพ็ญแขสั่งสมมาจึงตกไปอยู่ที่รินรับพี่เด็กสาวรับใช้คนสนิทของคุณหญิงเพ็ญแข